สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ AC ก็มาพบกับแบ่งปันพระแท้ EP ที่ 26 นะครับ วันนี้นะครับเป็นพระแท้นิยมสากลนะครับรับประกันพระแท้ VIP ให้ครับพบกับองค์แรกกันเลยครับ องค์แรกวันนี้ครับเป็นเหรียญ มหาลาภนะครับปี 2536 หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับอันนี้เป็นนวโลหะมีกล่องเดิมให้พระสวยนะครับแบ่งปันในพารา4ใบเทา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี 17นะครับ อันนี้เป็นแอร์จุดนะครับ แบ่งปันในพารา2ใบเทา เหรียญเฮงแสนเฮงครับสร้างปี 2539 หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองอันนี้เลี่ยมทอคอแท้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบ่งปันในพารา4ใบเทา เหรียญคุกเข่านะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสร้างปี 2517 นะครับองค์นี้เป็นบล็อกสามชายนิยมนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แบ่งปันในพารา3ใบเทา เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดอยุธยานะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่น วันเกิดหลวงปู่นะครับวันเกิดหลวงพ่อพรหมนะครับปี 2527 นะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเช่นเดียวกันองค์นี้แบ่งปันในพารา3ใบเทา พระล่วงลังปืนปี 15นะครับออกดอยสุเทพนะครับองค์นี้ พ่อกวยปลุกเสกกับปู่แหวนนะครับองค์นี้เป็นพระพิธีใหญ่พิธีดีนะครับแบ่งปันในพารา2ใบเทา เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่ปี 2536 นะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับ นิยมเลยนะครับสีจีวรนะครับองค์นี้แบ่งปันในพารา2ใบเทา หลวงปู่ขาวอารณโยนะครับ จังหวัดอุดรราชธานีนะครับปี 2520 นะครับองค์นี้เป็นบล็อกวงเดือนด้านหลังนิยมนะครับแบ่งปันในพารา1ใบเทา เหรียญสุริยุปราคาหรือราหูนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับ องค์นี้สร้างปี 2538 มีกล่องเดิมๆให้นะครับแบ่งปันในพารา1ใบเทา หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักปี 2567 นะครับ องค์นี้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำพร้อมใช้ให้แล้ว ต้องบอกนิดนึงก่อนว่า พระหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักแสนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณเลือกใช้ อันนี้นะครับแบ่งปันในพารา1ใบเทา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป็นพระแท้นิยมสากล ผมรับประกันพระแท้ VIP ให้นะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีดูแลให้นะครับ วันนี้ไก่ SC ต้องขอตัวไปนี้ สวัสดีครับ